ยังยังตอบไม่ได้เดี๋ยวต้องรอกู้มาก่อนนะคือคืออย่างนี้ถ้าถ้ากู้มาได้สองกล้องนี้ก็จะเห็นภาพแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวันก็จะเหมือนในสิบสามกล้องนี้นะครับ
ครับใน
นะ
แล้วคนที่ปรากฏอยู่ในคลิปที่ไปที่โรงพยาบาลว่าไปส่งคนเจ็บไปส่งไปส่งผู้เสียชีวิตนะคะตัวเนี้ยมันจะมีหลักหลักฐานตัวนี้มันมาจะมา
งานทั้งหมด
เอ่อสนับสนุนอะไรกับตัวเหตุการณ์ได้บ้างไหมคะ
เอาวันนี้เราเห็นแล้วว่ามีใครนำไปส่งโรงพยาบาลบ้างเราเห็นชัดเจนแล้วนะครับนะว่ามีใครที่ทำหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลนะครับนะจากเดิมบอกไว้หลายคนก็ก็ไม่ตรงข้อเท็จจริงก็ไม่เป็นไรส่วนนี้เราทราบแล้วนะครับก็ต้องว่าไปตามข้อเท็จจริงนะครับนะฮะครับผม
ในในงานทั้งหมดมีห้าสิบเจ็ดคนมีมากกว่านั้นครับ
วันนี้ต้องมีมากกว่านั้นนะครับวันนี้ที่พบแล้วเดี๋ยวต้องไปไล่เอามาสอบให้หมด พบว่ามีมากกว่านั้นนะครับ
ที่บอกว่ามากกว่านั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่รัฐเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าเป็นแค่พลเรือน
เป็นพลเรือน อ่าเป็นพลเรือน
ที่บอกว่ามีผู้กำกับเบิ้มอุ้มสารวัตรแบงค์ไปขึ้นรถพยาบาลเองข้อเท็จจริง
นะครับ อันนี้ขออนุญาตไม่ขอขออนุญาตยังไม่ตอบได้ไหมนะเพราะว่ามันลงมาในสำนวนนะครับลงมาในรายละเอียดของคดีนะครับ
ข้อมูลที่บอกว่ามีตำรวจยศใหญ่นะครับไปกับจากจุดเกิดเหตุไปก็ผู้กำกับข้อมูลตรงส่วนนี้เป็นอย่างไร
ว่าประเมินจากกรณี
เอ่ออันนี้ก็อยู่ในสำนวนขออนุญาตไม่ตอบนะอ่าแต่ว่ามีก็มีในในกล้องวงจรปิดนะครับมีมีนะครับ
ครับขออนุญาตสอบถามในเรื่องของ หัวประมูลนอกจากเจ้าหน้าที่รัฐในจังหวัดแล้วยังอาจจะสอบไปถึงนักการเมืองในจังหวัดด้วยไหมฮะทั้งนักการเมืองท้องถิ่นแล้วก็นักการเมืองระดับชาตินะครับ
คือวันนี้เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อประชุมเอ่อคือตอนนี้ก็เริ่มสอบแล้วนะครับเพราะว่าในแต่ละหน่วยก็จะมีข้อมูลอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์นะครับแต่ว่าวันอังคารสิบโมงก็จะประชุมแบ่งมอบงานกันแต่ว่าทีมที่ลงมาจะมาจากส่วนกลางทั้งหมด นะครับเดี๋ยวก็จะเห็นว่าใครเอื้อประโยชน์นะครับเจ้าที่รัฐคนไหนเอื้อประโยชน์บ้างอะไรบ้างเดี๋ยวจะเห็นทั้งหมดนะครับนะเราเราจะสอบไปกระทั่งรู้ว่าการประมูลงานเนี่ยพันห้าร้อยกว่าโครงการเนี่ยที่เขาได้ไปเนี่ยถูกหรือไม่ถูกและมีเจ้าที่รัฐคนไหนเอื้อบ้าง นะการทำ e-bidding เนี่ยมีเจ้าที่รัฐคนไหนที่ให้ไปที่ให้ข้อมูลแล้วที่ส่งข้อมูลบ้างนะเดี๋ยวก็จะเห็นนะครับ